สวัสดีครับ ผมช่างวัดนะครับ ก็ฝากปืนยิงปลาน้องใหม่ด้วยนะครับ ปืนยิงปลาช่างวัดจากช่อง GD Guitar Shop ช่างทำกีตาร์แต่มาทำปืนยิงปลาครับ ก็สำหรับสองตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ กับไม้ลามิเนต ตัวไม้สักเป็นหลังอ่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็ปืนยิงปลาด้วยนะครับ ก็เวลาไม่ค่อยมีครับ ก็ว่างจากทำกีตาร์ก็คลายเครียดด้วยการทำปืนยิงปลา ใครชื่นชอบผลงานคอยติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับสีที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้สีพ่นรถยนต์นะครับ สีตัวเดียวกับที่ผมทำกีตาร์ครับ ก็พ่นเสร็จก็จะมีการขัดเงาด้วยนะครับ แต่สำหรับไม้ลามิเนตก็ราคาก็จะสูงหน่อยหนึ่งฝากติดตามปืนยิงปลาช่างวัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ